พรีวิวก่อนได้อ่านมังงะวันพีชในตอนที่ 1154 เฉลยเสียทีความจริงวันที่โลกินั้นสังหารกษัตริย์ฮาราวว่าอะไรเกิดขึ้นกันแน่ในเหตุการณ์วันนั้นเริ่มแรกที่น่าสนใจเลยนะครับเราได้รู้ว่ากษัตริย์ฮาราวนั้นเนี่ยก็คือเป็นเพื่อนกันมานะครับกับดอลลี่กับโลกี้ตั้งแต่เด็กเลยคือเป็นคนรุ่นเดียวกันนะครับอยู่ในยุคเดียวกันนะครับแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นเด็กนั้นเนี่ยที่เล่นซนอยู่ในหมู่บ้านซึ่งนะครับก็ก่อเรื่องก่อราวนั้นไม่ได้แตกต่างนะครับจากลูกชายของเขาอย่างโลกิเลยนะครับด้วยความที่ว่าเนี่ยกษัตริย์ฮาราวนั้นเนี่ยก็คือมีสายเลือดละกันนะครับของคนยักษ์โบราณจึงทำให้มีร่างกายที่เติบโตกว่าคนปกติทั่วไปมีพละกำลังที่มากกว่าไม่แปลกเลยนะครับที่เขานั้นจะเติบโตมานะครับในฐานะหัวรุนแรงนะครับก็ feel แบบว่าไม่มีใครนั้นสามารถต่อกรหรือห้ามเขาได้จุดน่าสนใจที่สุดเลยนะครับมันค่อนข้างชัดเจนเลยนะว่านะครับกษัตริย์ฮาราวนั้นก็คือไม่ได้มีการออกเดินเรือนะครับพร้อมกับดอลลี่กับโลกี้คือก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีคนอาจจะตั้งทฤษฎีที่ว่าดอลลี่กับโลกี้นั้นก็อาจจะเคยนะครับเป็นลูกเรือของกษัตริย์ฮาราวหรือเปล่า feel แบบว่าไปเดินเรือกันแล้วค่อยออกมาเป็นของตนเองนะครับแต่ถ้าดูจากตอนนี้ก็เท่ากับว่าเป็นการเดินเรือที่แยกออกจากกันนะครับพวกเขานั้นไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกันสักเท่าไหร่นะครับก็เหมือนเป็นการแยกไทม์ไลน์ไปเลยแล้วก็ทำให้มัน make sense ด้วยนะครับเพราะเรื่องราวของดอลลี่กับโลกี้ก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะค่อนข้างแยกออกจากกันและก็ไม่แปลกใจนะว่าทางด้านดอลลี่โบกี้นั้นจะมีค่าหัวนะครับที่สูงนะครับระดับ 1,800 ล้านเบรีนะครับเพราะว่าในยุคสมัยของดอลลี่กับโลกี้นั้นพวกเขาก็ไม่ธรรมดาลองนึกสภาพนะครับกษัตริย์ฮาราวที่เก่งกว่านั้นนะและความปั่นป่วนมากมายก่อนหน้านี้ค่าหัวพี่แกนั้นจะขนาดไหนกันนะครับเป็นจุดที่น่าสนใจโดยหลักๆรายละเอียดของตอนนี้ที่เราได้เห็นนะครับก็มีการย้อนอดีตไปนะครับเกี่ยวกับกษัตริย์ฮาราวนะครับว่าพี่แกนั้นเนี่ยไปเจอเมียคนแรกได้อย่างไรนะครับก็คือแม่ของฮัตดูดินนั่นแหละแล้วก็เป็นที่มาที่ไปนะครับถึงความเปลี่ยนแปลงของกษัตริย์ฮาราวนะครับจากบุคคลที่เกลี้ยกล่อมสุดๆเลยที่ไม่สนนะครับไม่ชอบในตัวของมนุษย์นะครับดูถูกเหยียดหยามแต่พี่แกนั้นก็เปลี่ยนไปเพราะผู้หญิงคนนี้นะครับซึ่งจุดนี้ผมมองว่าเป็นจุดหนึ่งนะครับที่มันจะเชื่อมโยงสู่ตอนหน้าเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นการเล่าย้อนอดีตนะครับจนถึงเหตุการณ์ที่กษัตริย์ฮาราวนั้นเนี่ยได้ตายไปในค่ำคืนปริศนานะครับซึ่งตอนนี้ทุกคนก็มองว่าเป็นเจ้าชายโลกินี่แหละเป็นผู้ที่สังหารซึ่งแน่นอนว่านะครับจากเรื่องราวที่เราได้เห็นในตอนนี้จะเห็นว่ากษัตริย์ฮาราวนั้นเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นกษัตริย์ที่ชั่วร้ายอะไรโดยเขานั้นนะครับถูกเปลี่ยนแปลงไปเพราะว่ามีความรักนั่นเองนะครับความรักชนะทุกสิ่งนะครับทำให้กษัตริย์นั้นเนี่ยก็รู้สึกดีนะครับต่อผู้คนทั้งภายนอกและภายในจึงไม่แปลกนะครับที่เขานั้นจะสานสัมพันธ์ต่างๆมากมายซึ่งหนึ่งในนั้นก็จะมีอาณาจักรริวงูนะครับของมนุษย์เงือกนั่นแหละมันจึงไปตรงอยู่นะกับทฤษฎีก่อนหน้านี้นะครับที่คนมองว่าที่โลกินั้นคุยกับสายปริศนานั้นอาจจะเป็นคนจากเกาะมนุษย์เงือกก็มีความเป็นไปได้นะครับซึ่งอาจจะเป็นนะครับเจ้าหญิงชิราโฮชิหรือเปล่านะครับผมว่ามันก็ยังมีความเป็นไปได้อยู่แต่ก็ต้องรอนะครับในการเปิดเผยอีกมากมายเลยล่ะในอนาคตแต่จุดนี้เนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่อยากให้ทุกคนนั้นเนี่ยพึงสังเกตเอาไว้ว่าโอเคเราเห็นภาพลักษณ์กษัตริย์ฮาราวเป็นแบบนี้ก็จริงแต่อย่าลืมว่านะครับกษัตริย์ฮาราวนั้นเราเล่าถึงช่วงท้ายๆของตอนนี้เลยนะคือพี่แกนั้นเนี่ยได้เมียใหม่เพิ่มใช่ไหมก็คือแม่ของโลกิประเด็นที่มันน่าสนใจเลยเนี่ยเราจะเห็นว่าในตอนยุคปัจจุบันนี้จะไม่มีแล้วนะไม่ว่าจะเป็นนะครับแม่ของฮัตรูดินและแม่ของโลกินั้นเนี่ยดูเหมือนว่าจะไปแล้วนะครับอาจจะเสียชีวิตไปแล้วหรือว่ายังไงก็แล้วแต่ หรือนี่เป็นจุดพล็อตที่สำคัญที่ทำให้กษัตริย์ฮาราวนั้นเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่านะครับ feel แบบว่าเสียเมียไปปั๊บทำให้ตนเองนั้นเนี่ยรู้สึกแย่นะครับจนทำให้แบบว่าเหมือนมีด้านมืดอะไรตัวเองเข้ามาและกลายเป็นกษัตริย์ผู้ชั่วร้ายหรือไม่นะครับเพราะว่าในตอนท้ายตอนนั้นมันก็มีการกำกับไว้แหละครับว่านะครับการเกิดขึ้นของโลกินั้นเนี่ยมันก็เหมือนเป็นคำสาปโลกินั้นเริ่มต้นแล้วหรือนี่นะครับจะเป็นที่มาที่ไปของการตายนะครับของแม่ของโลกินะครับการตายนะครับของแม่ของฮัตรูดินซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้กษัตริย์ฮาราวนั้นไปโทษในตัวของโลกิก็ feel แบบว่าเป็นเด็กที่เกิดมาทำให้บรรลัยอาชีพหายประมาณแบบนั้นนะครับใครเคยดูจันดาราไหมอ่ะ feel แบบนั้นละกันคือโทษเด็กเวรนะอย่างนั้นนะครับก็คือทำให้โลกินั้นดูเป็นผู้ร้ายในสายตาทุกคนนะครับซึ่งมันก็คงจะเชื่อมโยงสู่ตอนหน้า 1154 นะครับจนถึงเหตุการณ์จริงว่ากษัตริย์ฮาราวนั้นเสียชีวิตเพราะว่าอะไรนะครับคือจากภาพที่เราได้เห็นจากตอนก่อนหน้านี้ก็คือถูกรุมถึงใช่ไหมด้วยทหารต่างๆซึ่งโอเคเรามองด้วยภาพตรงนี้เนี่ยเอ้ยมันอาจจะมองว่ากษัตริย์ฮาราวนั้นเนี่ยเป็นผู้ถูกกระทำนะครับก็คือถูกทหารหักหลังหรือไม่เลยเป็นเหตุการณ์นั้นแต่มันก็เป็นเพียงภาพที่เราได้เห็นเท่านั้นยังไม่ได้เห็นว่าเหตุการณ์จริงๆนั้นคืออะไรบางทีแล้วทหารนั้นอาจจะหยุดยั้งความบ้าคลั่งของกษัตริย์ฮาราวก็เป็นไปได้นะครับอาจจะถูกอิมควบคุมหรือว่ายังไงก็แล้วแต่มันเป็นไปได้หมดนะครับและนะครับด้วยเหตุการณ์ต่างๆหลังจากตอนเนี้ยหมายถึงตอนหน้า 1154 เราจะเห็นความชัดเจนแน่นอนถึงความเปลี่ยนไปของกษัตริย์ฮาราวนะครับและผมมองว่าอาจจะเปลี่ยนไปในด้านแย่เลยด้วยซ้ำด้วยความที่ว่าคนคนหนึ่งนั้นต้องเสียทุกสิ่งทุกอย่างไปนะครับเพราะว่ามันมี keyword ที่สำคัญนะครับของพวกภาคีอัศวินเทพที่มีการบอกแล้วว่าถ้าฮาราวนั้นไม่ทำพลาดนะครับมันก็คงไม่เป็นแบบนี้หรือแม้กระทั่งอิมเองนั้นก็เคยมีการพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้การทำพลาดของกษัตริย์ฮาราวนั้นคืออะไรบางทีแล้วเขานั้นนะครับอาจจะตัดสินใจในการไปเข้าร่วมบางสิ่งบางอย่างกับฝั่งรัฐบาลโลกนะครับและจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับจุดของแม่โลกินั่นเองนะครับคือเป็นแบบว่าหญิงสายมูแล้วกันนะครับที่คิดแต่เรื่องมูทุกสิ่งทุกอย่างคิดว่าอันนู้นดีนะอันนั้นไม่ดีนะต้องทำตามกฎเกณฑ์นะครับเพื่อความโชคลาภของตนเองซึ่งผมมองว่าไอ้สิ่งที่ทำทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นการแบบปั่นคนคนนึงคุณลองนึกนะครับมีเมียแบบนี้และเมียนั้นก็พยายามพูดว่าไอ้นั่นกาลากินีนะอันนั้นไม่ดีนะคนเรานั้นพออยู่ไปเรื่อยๆปั๊บมันก็เกิดความเชื่อเกิดความเชื่อปั๊บก็อาจจะทำให้จิตหลุดไปเลยก็ได้นะครับที่เป็นแบบนี้มันก็ดูแปลกนะสำหรับผู้หญิงคนนี้นะครับที่เข้ามาในตัวของกษัตริย์ฮาราวนะครับแล้วก็พอเกิดขึ้นของเจ้าชายโลกิที่ผู้เป็นแม่คนหนึ่งนั้นเนี่ยเมื่อเห็นลูกชายต่อให้ดีจะชั่วลักษณะยังไงก็แล้วแต่ผมเชื่อว่าถ้าแม่ดีๆนั้นก็จะไม่เกลียดชังลูกขนาดนี้คือโอเคแหละตกใจผมเข้าใจนะที่จะตกใจมีลูกแบบนี้นะครับแต่ก็ไม่น่าถึงขนาดที่ว่าเอาลูกไปทิ้งลงนะครับในชั้นยมโลกนะครับคือทิ้งไปแบบนั้นคือถ้าไม่ใช่โลกินะครับที่เป็นเด็กที่มันแข็งแกร่งมีความพิเศษกว่าชาวบ้านชาวช่องเขายังไงก็ต้องตายนะครับแต่มันก็คือโลกินั่นแหละครับมันรอดชีวิตนะครับและจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้แล้วก็เป็นการเฉลยด้วยนะครับในตอนหน้าก็คงชัดเจนนะครับกับการที่โลกินั้นเนี่ยปิดดวงตาตนเองเนี่ยก็เป็นเพราะว่าดวงตาของตนเองนั้นเป็นดวงตาปีศาจนั่นแหละผมสนใจตรงที่ว่าไอ้ดวงตาปีศาจของโลกินั้นมันมีความสำคัญอะไรมากกว่านี้หรือเปล่านะครับอาจจะเป็นพลังบางสิ่งบางอย่างก็ได้ที่มันน่ากลัวจริงๆนะครับเพราะว่าอย่างแม่ของโลกิก็ได้มีการพูดแหละครับว่าโลกินั้นเนี่ยก็คือจะเป็นเด็กที่สังหารพ่อของตนเอง อันนี้ผมว่าเป็นปัจจัยหลักด้วยนะครับที่ทำให้คนในเอลบัฟเชื่อเลยว่าโลกินั้นเป็นคนที่สังหารพ่อของตัวเองอย่างกษัตริย์ฮาราวเพราะด้วยเหตุการณ์นี้เนี่ยแหละครับก็คือเป็นคำทำนายไงเมื่อกษัตริย์ฮาราวตายและโลกิอยู่ที่นั่นเป็นใครหรือผมเองก็เชื่อแบบนั้นนะครับว่าโลกินั้นเป็นคนสังหารแต่ต้องบอกก่อนว่ามันก็สามารถสังหารได้แล้วก็ไม่สังหารก็ได้นะครับอยู่ที่ว่าเจตจำนงจะเป็นยังไงเท่านั้นเองจุดนี้น่าสนใจมากๆเลยในตอนหน้าเราจะได้เห็นความชัดเจนแน่นอนของค่ำคืนวันนั้นว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับแล้วก็จะมีจุดหนึ่งนะครับที่ผมนั้นแอบสงสารในตัวของโลกินะครับก็คือโลกินั้นเกิดมาแม่นั้นเกลียดชังนะครับทุกคนนั้นต่างโทษในตัวของโลกิตัดไปที่ฝั่งฮัตรูดินนั้นแม่เนี่ยก็อวยเหลือเกินนะครับคือฮัตรูดินบอกนะครับว่าเอ้ยเกลียดน้องชายตนเองเนี่ยไม่เห็นจะชอบเลยน้องชายไม่ได้เกิดจากแม่คนเดียวกันนี่หว่าซึ่งฮัตรูดินก็ทำไม่ดีนะก็คือไปพูดอย่างนั้นกับน้องของตนเองนะครับแต่แม่นั้นก็ยังรักในตัวฮัตรูดินจึงทำให้ฮัตรูดินนั้นเกิดมาด้วย mindset แบบนี้นะครับไม่แปลกเลยนะครับที่2คนนี้เนี่ยมันจะไม่ถูกกันคือ feel แบบว่าฮัตรูดินนั้นก็คงกดขี่ข่มเหงน้องพอสมควรเลยตอนเด็กนะครับก็อาจจะพูดจาไม่ดีต่อน้องไม่แปลกที่นะครับทางด้านของโลกิที่แกร่งกว่านั้นจะเลือกใช้พละกำลังหรือว่าความแข็งแกร่งของตนเองในการกลั่นแกล้งนะครับในตัวของฮัตรูดินเพราะอาจจะอยากจะเข้าสังคมนะครับ feel แบบว่าก็อยากจะคุยกับพี่แต่พี่แม่งก็ด่าอย่างเดียวเลยนะครับมันก็เป็นที่มาที่ไปละกันเป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงในตัวของโลกิมาแต่ผมไม่ได้หมายความว่าโลกิเป็นคนดีอะไรขนาดนั้นนะเชื่อว่าก็มีความเสเพลของตัวเองพอสมควรเลยในสมัยวัยรุ่นนะครับรังแกคนอื่นทำนู่นทำนี่แต่ด้วยเหตุการณ์และการจากเหตุการณ์นะครับหลังจากกษัตริย์ฮาราวไปผมมองว่าโลกินั้นก็คงจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปนะครับเหมือนคนที่โตขึ้นน่ะและเป็นคนที่เราได้เห็นในปัจจุบันนี้จึงทำให้นะครับที่ทุกคนแซวแหละครับว่าเนี่ย ปูพื้นฐานมานะครับต้องแบบว่าเป็นคนกำพร้านะมีชีวิตเนี่ยที่มันยากลำบากวัยเด็กคนคนนั้นแหละจะได้เป็นลูกเรือกลุ่มหมวกฟางแววมันก็มาแล้วนะครับแต่ก็ไม่ต้องดีใจเยอะนะครับยามาโตะก็ feel แบบนี้เลยนะครับพอทิ้งอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายก็ไม่ได้เป็นลูกเรือนะครับเราก็ต้องไปเฝ้ารอไปเฝ้ารุ้นกันอีกทีนึงและทุกคนเห็นบ้างครับเกี่ยวกับเรื่องราวตรงนี้คิดว่าในตอนหน้าเราจะได้เห็นความจริงนะครับเกี่ยวกับโลกิเนี่ยเพิ่มมากขึ้นหรือไม่กับค่ำคืนวันนั้นสรุปแล้วใครกันที่เป็นผู้ที่สังหารพ่อของเขาอย่างกษัตริย์ฮาราวก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ